วันนี้หนูว่าวันนี้ทีมเราถือว่า เล่นดีกว่าวันแรกที่เราแข่งนะคะ ก็คือระบบทีมเรา ปรับเปลี่ยนได้ดีขึ้นมานิดนึงจากที่เราได้ซ้อมมาเมื่อวานแต่ว่าวันนี้หนูยอมรับว่าทีมตุรกีเขาก็คือมาดีมากคือเขาใส่เต็มกับเราทุกทางเลยทั้งเรื่องการเสิร์ฟเรื่องการบล็อกเนี้ยก็คือมาเต็มเลยค่ะ
ดีครับ
ก็วันนี้ต้องชื่นชมตุรกีนะคะ เขาสามารถเล่นเกมได้แบบ100%เลยสามารถทำลายเกมรับของเราได้ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็พยายามสู้เต็มที่แล้วค่ะ อาจจะมีบางจังหวะที่เราแบบยังไม่ละเอียดพอแล้วก็เสียเองได้
มีจุดไหนที่ต้องแก้บ้างครับในการที่จะเจอกับญี่ปุ่นในเกมต่อไปครับผม
ก็ <laughs> สำหรับญี่ปุ่นเลยก็คือเกมรับเขาแน่นมากคือระบบทีมเขาก็คือแบบ ละเอียดมากๆหนูว่าเราอ่ะ ก็ต้องสู้กับเขาด้วยความเหนียวเหมือนกัน ความละเอียดของแต่ละทีมเนี้ยต้องดีมากๆ แล้วก็แบบเล่นไม่เสียเอง
ค่ะก็สำหรับเกมที่จะเล่นกับญี่ปุ่นนะคะ เราก็รู้สไตล์การเล่นของเขาแล้วว่าเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไปเล่นลีกที่นู่นแล้วก็การเล่นกับญี่ปุ่นเราก็ต้องมีความอดทนสูงแล้วก็ไม่เสียเอง ค่ะ